ของแท้สดอร่อยมากครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลโตนดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ที่เราตั้งไฟเคี่ยวประมาณสองชั่วโมงค่ะ
เทคนิควิธีการกรรมวิธีการทำน้ำตาลสดแท้นะครับ ของหมู่บ้านปากคลองครับ เป็นกลเม็ดที่เด็ดทีเดียวเลยครับ
นี้ก็จะเป็นเคี่ยวน้ำตาลโตนดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราก็นำน้ำตาลสดจากต้นมาตั้งไฟเคี่ยวประมาณสอง สองชั่วโมงค่ะ ถึงจะเป็นน้ำตาลโตนดแท้
วัดเกยไชยเหนือ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ครับ ประวัติความเป็นมา วิถีชีวิต ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ การท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตในพื้นที่นะครับ